นายเวทางพ่วงทรัพย์ในฐานะโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ฝ่ายข้าราชการประจำกล่าวถึงผลการมอนิเตอร์และรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจอันดับหนึ่งเป็นข่าวปลอมเรื่องประกาศกฎใหม่ต่างชาติสามารถเดินทางเข้าไทยแบบฟรีวีซ่าได้ปีละ2 ครั้ง โดยทางกระทรวงดีได้ประสานงานร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยืนยันนะครับหนักแน่นว่าข่าวนี้ 100% เป็นข่าวปลอมครับพี่น้องประชาชนโดยปัจจุบันยังไม่มีประกาศเรื่องการปรับเปลี่ยนกฎหมายให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยแบบฟรีวีซ่าได้ปีละ2 ครั้งและยังไม่มีการกำหนดแนวทางหรือระเบียบกฎหมายที่ชัดเจนในเรื่องนี้แต่อย่างใด และทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.ยังคงใช้มาตรการเดิมยกระดับความเข้มข้นในการคัดกรองบุคคลต่างด้าวที่มีพฤติการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรบ่อยครั้งในลักษณะวีซ่ารันโดยขอให้ประชาชนเลือกเชื่อและเลือกแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ซึ่งได้รับการเผยแพร่จากหน่วยงานที่เป็นทางการเท่านั้นและควรตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวหรือลิงก์เว็บไซต์ให้แน่ชัดครับพี่น้องประชาชนครับ